สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาย่างบรรยากาศงานเนาะพี่น้องเนาะ งานภูไทรำลึกงานประจำปีของจังหวัดสกลนครหรือว่า ของอำเภอ วาริน วาริชภูมินะครับผมของอำเภอวาริชภูมิพี่น้อง เป็นงานภูไทรำลึกครับพี่น้องครับ งานประจำปีของอำเภอวาริชภูมิ บรรยากาศงานครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศาลปู่ มเหสักครับพี่น้อง ศาลปู่มเหสัก แล้วจากนั้นเราสิไปย่างชมสินค้า โอท็อป ของชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นส่วนมากทางสกลนี่ก็สิเป็นพวกผ้าคามครับพี่น้อง แนวมัก ถูกใจ ถูกใจพระเอกผู้มักลูก เดี๋ยวนี้เราก็ท่าซุมพระเอกนิกกี้เพิ่นกลับรถมาอยู่ครับพี่น้อง ลงจากรถมา มาแล้วครับพี่น้อง เด็กๆ เด็กๆสามสี่คนพี่น้อง ทีมงานคุณภาพ เรียกแม่สิลูก
แม่
<laughs> ครับพี่น้อง เบิ่งอันนี้แล้วจั่งเข้าไปไหว้ศาลเพิ่นเนาะ หาก มันตอกมันติ๊บเจ้าต้องมาแล้ว
มาขออนุญาตเจ้าของสถาน
แม่นต้องมาไหว้ปู่ไหว้ย่าเพิ่นซะก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้องเป็นสินค้า โอท็อป ของจังหวัดสกลเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง นี่ผืนนี้ ผืนนี้มาโดนใจแท้ มีเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้เพิ่นเอาผ้าคามมาเฮ็ดเป็นเสื้อยีนส์แหม
อ้ายห้าสิบหกบาทหนึ่งไหม
โอ๊ย อ้าว
อ๋อบ่แม่นบ่
ตัวก็เว้าคือหนังการ์ตูนเนาะโดเรม่อน เออมันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดดีแหม
ค่ะ คือบ่งามแท้
ฮะ โอ๊ยเจ้าของร้านฮะ
สองร้อยห้าสิบไอ้ สองร้อยห้าสิบลดได้
อันนี้ร้อยห้าสิบแจ็คเก็ตสองร้อยห้าสิบเดรสสองร้อยห้าสิบแต่เราลดได้
อ๋อ
เข้ามาชม
นี่ครับพี่น้อง
กระจกอยู่ข้างในนะคะ
ครับ
อ่าถ้าเลือกได้มันจะเป็นงานแบรนด์ Wrangler ก็มี Gap ก็มี อันนี้ของ American Eagle นะ ถ้าแบบว่าชอบแบรนด์ ก็แล้วแต่จะเลือกได้ มันมีหลายแบรนด์
นี่อ้ายอยากได้จั่งซี้ตัวหนึ่งนี่แต่ว่าอ้ายนี่
เอช แอนด์เอ็มก็มี ถ้าเลือกดูดีๆเนาะ
มันเป็นตาเบิ่งนี่ เพิ่นเอาผ้าคามมาเฮ็ดเป็นเสื้อแจ็กเก็ตแหมพี่น้อง เราก็ต้อง เราก็ต้องสนับสนุน นี่ตัวนี้พอดีเดียเลยนี่ แล้วก็มันงามพร้อมแหมตัวนี้ โอ้ พี่น้องงามงามงามแรง นิกกี้ หาเสื้อจั่งซี้ให้ข้อยจักตัวแหน่นี่
นี่ไง แต่อันนี้สามสิบสี่ สามสิบสี่คือขนาดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบทรงเอวลอยนิดนึง ใส่เสื้อขาวข้างในอ่ะ
ทำไมตาถึงมากเลยตัวเอง สวยมาก
อ๋อผมผมไม่ได้เลือกครับ
ลองได้นะ ลองได้กระจกอยู่ข้าง
ครับ
นี่ครับพี่น้องพระเอกได้มา
ใน
ครับผม
ผมเบิดครับผมเบิดครับนี่พี่น้องขอบคุณครับ เออ ตัวนี้ก็งามนี่
งาม
ขออนุญาตเลือกครับพี่น้องสรุปสรุปเราก็ได้นำน้องสาวเราผู้ละตัวครับพี่น้อง
พระเอกหมอลำหน่อยสิ พระเอก
นี่ครับร้านของพี่เล่าสรุป
เขาได้ใส่เสื้อเราร้องเพลงเราก็ดีใจ
เออ
สรุปได้ผู้ละตัวครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปติ๊บเดี๋ยวไปติ๊บตอนเย็น
ตามพระเอกในกีมันจะได้แล้วเพิ่นบ้าง
พระเอกนิกกี้จะได้บ่
เสื้อเชิ้ตจะถูกกว่า เชิ้ตจะร้อยห้าสิบ
ซื้อร้านเขาซื้อร้านไหนแม่
มิสอินดิโก้พี่แบ๋วพี่แบ๋วแนะนำเพจให้เพื่อนหน่อยแนะนำเพจ
ว้าวร้าน
มิสอินดิโก้
อ๋อ เสื้อมัดย้อมเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็จะเป็นมี Miss Indigo ค่ะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อันนี้มิสอินดิโก้นะครับ
แล้วก็มีเสื้อมัดย้อมค่ะมีสองเพจนะคะ
อ๋อ
เข้าไปติดตามได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ฝากพี่น้องทางช่องหมอลำมักจ่มในเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
นี่ครับ
เดี๋ยวจะเปิดชม
ครับพี่น้อง
ก็ลองแล้ว
ได้บ่ ได้แล้วบ่
มันลอย
มาลอยบ่
มีถุงใส่
บุญมาถึงตาสนะไปเฮาไปไหว้ปู่บัดนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสินค้า อุ้ยตาให้งามจังนี้ เออ มัน มันเป็นปลาย่อมไหม นี่ครับพี่น้อง สินค้าผลิตภัณฑ์ของอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สินค้าของอีสานบ้านเฮาหรือว่าของสกล เอาแม่ละไดมอนด์เอาเป็นไทยเดียวกันทำไมกันนั่นล่ะ โอ้กระเป๋าผ้าคาม ผ้าคามแท้เด้นั่นล่ะ
อ่าขาเข้า
แต่กระเป๋าเขาอะ
นี่หน่วยนี่อ้ายว่าคือตัวใด ร้อยห้าสิบเก้าหนึ่ง ฮะ
ซื้อให้
เราเลิกคบกันสักพัก
เอาซื้อให้แหน่
เราเลิกคุยกันสักพัก อืม นี่ครับพี่น้อง
เราไม่รู้จักกันสักพักก็
เออกระเป๋าแบบยาม
เอาร้อยห้าสิบนึงแหม
ยามล้วนก็งาม
ร้อยห้าสิบนึงแหม
เอา ถือก็ว่ามันแค่ว่าได้แบบมันแค่ว่าอันนี้เด้
แม่นดอกน้องหมอนเนาะ
ขามันดีเด้ผ้าคามอะ เร็วๆมาเป็นไทเรือนเดียวกันกันเถอะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศงาน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้างานนะครับผมของงานรำลึก รำลึกภูไทนะครับผม อาจสิว่าถูกว่าผิดขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง เอ้าเสื้อไปไสล่ะทางหนึ่ง อ๋อ อืมพี่น้อง สวยงามครับ สินค้าอีสานบ้านเรา คันบ่ว่ายามอ้ายหลายนี่อ้ายซื้อไว้แล้วเดะล่ะ ยามอ้ายหลายผืนแล้วนี่
สีขาวแล้วดูเรียบอยู่นะ
ผ้าดี ผ้าคามเป็นผ้านิ่ม
ทดสอบสองสอง
อะไร
ครับก็ขออนุญาตนะประชาสัมพันธ์สำหรับ หมู่บ้านชุมชนที่ จะมาเดินแบบผ้าไทยครับ ขอท่าน ที่มาแล้วนะครับไปลงทะเบียนได้ที่ฝั่ง
ลูกกกหรือลูกลา
ที่ ทางเข้ามาเลยครับ
มันหมายความว่าจังได
ที่จะ เดิน
หือ
ลูกกกหรือลูกลามันหมายความว่าอะไร
ผ้าไทยนะครับให้ลงทะเบียนเลยครับเข้ามาเช็คอิน
เอาลูกกกกับลูกผู้แรกอะเนี่ย ลูกหลากับลูกอันสุดท้อง
ที่กองบริการจะมีทางเจ้าที่ฝ่ายปกครอง
อ๋อ
ดูแลพี่น้องส่วนนั้นนะครับขอท่าน
ดาว บ้านมึงมีแต่คนเกาะ เอ้า อีห่ามึงคนไทยบ่มีเกาะเด้ว่าติ
ที่มาแล้วไปลงกองไปหน้าเลยครับกองรัชนี
แล้วมึงเป็นลูกกกหรือลูกหลา
ครับ ที่ทางเข้าเลยครับพี่น้อง
ดาวมีพี่น้องสองคน ดาวเป็นลูกหลา
ที่มาจากในนามของหมู่บ้าน ในนามกองทุนที่จะมาเดินแบบผ้าไทยนี้
เอาเลย บ่
พาพระเอกโฟกซื้อให้
ขอทุกหมู่บ้านมาเป็นชื่อลงมาเลยให้เรียบร้อยในเข้า
บ่ บ่มีทุนทรัพย์พอ ไปเอาไป
ป่ะ
พิธีการวันนี้จาก
ไหว้เพิ่นซะก่อน นี่ผ้าหมู่นี้งามเดะนิกกี้
ประธานผู้แทนมาเพื่อการการเดินแบบครับ เจ็ดสิบเจ็ดชุมชนแล้วก็มีส่วนราชการนะครับที่จะมา
มันเป็นผ้าคามธรรมชาติแหม
เดินแบบผ้าขาววันนี้เนื่องจาก งบประมาณต่างๆครับเราจะ
เอาย่างไปไหว้ศาลซะก่อนครับ
สนับสนุนทาง กิ่งกาชาดอำเภอวารินเรานะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์จะไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเงินส่วนนี้จะเข้ากิ่งกาชาดของเราที่
เออสั่งได้สั่ง นี่ครับพี่น้องเขาก็มาแล้วครับ เดี๋ยวพยายามเฮ็ดตามมาตรการครับพี่น้องครับพี่น้องเราก็จะทำการบูชาดอกไม้ธูปเทียน เอาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะบ่มีเงินน้อยแต่มีแต่ตัวแบงค์ใบตองกรุงนี่
เออเอาไปตองกรุงก็เอา
นี่ครับพี่น้องมุมหยิบให้อ้ายนำแหน่เด้อล่ะเด้อนี่ครับพี่น้องเป็นมุมเทศกาลของภาคอีสานบ้านเรานะครับพี่น้องขอบคุณครับได้แล้วได้แล้วบรรยากาศมื้อแลงก็สิมีเดินแบบครับพี่น้องครับสืบสานประเพณีภูไทยรำลึกนะครับผมงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอำเภอวาริชภูมินะครับผมนี่ครับพี่น้องโอ้ยนี่ไหมเบียร์นี่ไหมน้อยๆนี่ไหมพี่น้องแต่อ่อนซ่อนแห้งนี่คันแต่งแต่งสิก็เป็นตะเบิงนี่นี่ครับพี่น้องร่วมสมัยครับพี่น้องเฮาก็สิมาไหว้ศาลเจ้าปู่เพิ่นซะก่อนพี่น้องมาถิ่นใดแดนใดเฮาก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ลงมาเกือบเสีย
หม้องที่เฮาสิแสดงพาน้องพานุ่งมาไหว้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อได้โชคลาภมาหลอกมาไล่ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องอันนี้ปู่มเหสักนะครับ
กิจกรรม
นี่ครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงานครับพี่น้อง
เดินแบบผ้าไทยการกุศลนะคะประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็จะเป็นการเดินแบบ เสื้อผ้าผ้าคาม
ในงานวันภูไทยรำลึกนะคะในระหว่างวันที่สี่ถึงหกเมษายนณ
เป็นผ้าที่ มีความสวยงามของพื้นถิ่นของจังหวัดสกลเนาะพี่น้องผ้าคาม
บริเวณศาลเจ้าปู่มเหสัก
ส่วนของกาฬสินธุ์ก็จะเป็นผ้าไหมแพรวาเนาะพี่น้อง
อำเภอวาริชภูมินะคะ ช่วงนี้รอ
อยู่ที่เฮาเฮาสิตัดให้มันเป็นทันสมัยจั่งใดครับพี่น้อง
รอนิดนึงนะคะพระอาทิตย์กำลังทำงานอยู่นะคะกำลังส่องแสงอย่างร้อนแรงนะคะ
ผ้าไทย ผ้าไทยดั้งเดิมเราสามารถตัดเป็น
นางแบบทุกท่านนะคะที่เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสื้อใส่ให้มันสวยงามหลากสไตล์ แบบ
ก็
โอเคเลยครับพี่น้อง
ช่วงนี้นะคะให้พักอยู่ในร่มแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะ
ดูบรรยากาศในงานนะครับ
ลงทะเบียนให้ท่านนะคะ วันนี้ได้เดินแน่นอน
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
นะคะเรามาด้วยกิจกรรมการกุศลจริงๆนะคะ
ช่องหมอลำมักจ่มก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจั่งมาว่ากันอีกเทื่อครับพี่น้องครับ
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์
สวัสดีครับ